สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูนะคะจะพูดถึงการหารสั้นนั่นเองนะคะสำหรับมือใหม่หัดหารเลยนะอ่าคุณครูจะพูดแบบอธิบายแบบละเอียดเลยนะคะ เพื่อให้นักเรียนที่แบบเพิ่งฝึกนะคะเพิ่งฝึกหารสั้นนะคะจะได้เรียนรู้นะคะ คุณครูก็จะพาทำไปทีละสเต็ปนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ สื่อนะคะจากเพจสื่อบ้านคณิตนะคะสำหรับใบงานสวยๆแบบนี้นะคะ เราไปเริ่มกันเลยเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวตั้งนะคะตัว เจ็ดหมื่นสามร้อยสี่สิบเอ็ด คือตัวตั้ง หก คือตัวหารจำไว้ให้แม่นนะคะ วิธีการหารสั้นก็เด็กๆคะมันอาจจะแตกต่างกับการหารยาวนิดนึงตรงที่เวลาเขียนมันจะเขียนความแบบนี้ใช่ไหมอ่าเขียนความนะคะ ตัวหารไว้ข้างนอก ตัวตั้งไว้ข้างในแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเวลาเขียนคุณครูจุ๊บแจงแนะนำให้เขียนชิดกับตัวเส้นนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราจะรู้ว่าว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้นะคะ นี่อ่ะโอเค ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราตามหลักแล้วอ่ะก็คือการนึกใช่ไหมว่าเจ็ดอ่ะหารหกได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะอ่าเจ็ดหารหกได้เท่าไหร่หรือหกคูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียงเจ็ดมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนแม่สูตรคูณไว้ให้เลยนะคะอ่าหกหนึ่งเป็นหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะ เราจะเห็นว่าตัวที่มันใกล้เคียงกับเจ็ดมากที่สุดก็คือหกคูณหนึ่งใช่ไหมคะอ่าดังนั้นเด็กๆก็เขียนหกคูณหนึ่งไว้ตรงนี้นะคะหกคูณหนึ่งนะอ่ะเป็นเลขหนึ่ง หก หนึ่งเป็นหกใช่ไหมคะอ่าหก หนึ่งเป็นหกให้เด็กๆเขียนหกเล็กๆไว้ตรงนี้ค่ะ นี่เขียนหกไว้หกไว้นะคะสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะจะได้ไม่ลืมนะ ความหมายของหกก็คือหกคูณหนึ่งเป็นหกจากนั้นให้เด็กๆเอาเจ็ดนะคะเจ็ดที่อยู่ข้างบนมาลบตัวข้างล่างเจ็ดลบหกเหลือหนึ่งมันเหลือหนึ่งใช่ไหมถ้ามันเหลือหนึ่งให้เด็กๆเอาขึ้นมาเขียนตรงนี้ค่ะหนึ่งแบบนี้อ่าเอามาเขียนตรงนี้นะคะจากนั้นนึกต่อว่าหกคูณอะไรแล้วได้สิบใกล้เคียงสิบมากที่สุดก็เป็นหกนะคะหกคูณหนึ่งเป็นหกเพราะว่าถ้าหกคูณสองมันเกินใช่ไหมอ่ะหก หนึ่งเป็นหกอ่ะเติมเลขหนึ่งเหมือนเดิมหก หนึ่งเป็นเท่าไหร่นะหกเขียนไว้ข้างล่างแบบนี้ค่ะ ทำไงต่อ เขียนเสร็จ เอาเลขข้างบนมาลบเลขข้างล่าง สิบ ลบหก เหลือ สี่ นะคะ เด็กๆก็เขียนเลข สี่ ไว้ข้างๆแบบนี้ อ่า เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเลขต่อไปที่เราคิดก็คือ หก คูณอะไรนะ มันใกล้เคียง สี่สิบสาม มากที่สุด ใกล้เคียงในช่องนี้ค่ะ สี่สิบสาม มากที่สุดนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีใช่ไหม มี ต้อง ต้องท่องต่อเลยค่ะ หก ห้า สาม สิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง เห็นไหมคะ อ่า แสดงว่า หก ถ้าเกิดเราเอา หก คูณแปด น่ะ มันจะเป็น สี่สิบแปด เรามันเกินแล้ว เราก็เอาตัวที่มันไม่เกิน แล้วมันใกล้เคียงที่สุดก็คือ หก คูณเจ็ด หก เจ็ด สี่สิบสอง อ่ะ ได้เท่าไหร่ก็เขียนลงไป สี่สิบสอง ใช่ไหม อ่ะ จากนั้นก็เอา สี่สิบสาม ข้างบนเนี่ยมาลบ สี่สิบสอง ข้างล่างได้เท่าไหร่คะ สี่สิบสาม ลบ สี่สิบสอง เหลือ หนึ่ง เหลือ หนึ่ง แบบนี้ คิดต่อค่ะ หก คูณอะไรได้ สิบสี่ หก คูณอะไรได้ สิบสี่ ใกล้เคียงเลยก็คือ หก คูณสอง อ่ะ เขียนไป หก สอง หก สอง สิบสอง ข้างล่างตรงนี้ อ่า ทำต่อค่ะ ข้างบนลบข้างล่าง เหลือ สอง เหลือเท่าไหร่ เอามาเขียนช่องถัดไป เหลือ สอง อ่ะ แล้วก็นึกต่อว่าในช่องนี้ที่เราจะคิดต่อคือ หก คูณอะไรแล้วได้ ยี่สิบเอ็ด ใกล้เคียงมากเลยตอนนี้ก็คือ หก คูณสาม ใช่ไหมคะ หก สาม สิบแปด อ่ะ หก สาม สิบแปด ได้ค่ะ สิบแปด ข้างล่างแบบนี้ อ่ะ ลบต่อค่ะ ลบต่อเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด ลบ สิบแปด เหลือ สาม ใช่ไหมคะ อ่ะ ลบ สาม มันไม่มีช่องให้เราเขียนแล้ว เราก็เขียนลงไปเลย อ่า ถ้ามันสิ้นสุดแบบนี้ หมายความว่าการหารตัวเนี้ยไม่ลงตัว มันมีเศษนะคะ ซึ่งตัวเศษของเราก็คือตัวนี้แหละค่ะ ก็คือเลขสามนี่แหละ อ่า เวลาตอบเราก็มาตอบข้างล่าง เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบตรงนี้ออกนะคะ อ่ะ มันจะเป็นเศษ เศษอะไรคะ ก็คือตัวนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เศษสามนั่นเองนะคะ เราเอามาจากตัวนี้นะ นี่ไง อ่ะ นี่คือเศษสามนะคะ แล้ววิธีการตรวจคำตอบนะคะ ก็จะได้ว่าคำตอบที่เราได้ คำตอบที่เราคำนวณได้ เมื่อเรานำไปคูณกับตัวหารแล้วนะคะ นำไปคูณกับตัวหาร ถ้ามีเศษก็ให้บวกเศษลงไปด้วย ก็คือ สาม ของเราแล้วปุ๊บเนี่ย คำตอบของเรามันจะเท่ากับตัวตั้งพอดีนะคะ นี่ค่ะ มันจะเท่ากับตัวตั้งแล้วนะ เด็กๆ อาจจะตรวจคำตอบโดยการนำไปตั้งคูณนะคะ คุณครูจะตรวจคำตอบให้ดูนะคะ เริ่มจาก หก สาม สิบแปด ใส่แปดทด หนึ่ง หก สอง สิบสอง สิบสาม ใส่สามทด หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สอง สี่สิบสาม เป็นทด สี่ หก หนึ่ง เป็นหก บวกทดเป็นสิบ ทด หนึ่ง หก หนึ่ง เป็นหก เป็นเจ็ด อ่ะ โอเค ในช่องเนี้ยเราได้ เจ็ดหมื่นสามร้อยสามสิบแปด เมื่อเรานำมาบวกสาม อ่า จากนั้นก็นำมาบวกสามค่ะ นำมาบวกสาม ปรากฏว่าทำไมคะ ได้เท่ากับ เจ็ดหมื่นสามร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเท่ากับตัวตั้งของเราเลย แสดงว่าที่เราหารมาทั้งหมดนี้ทำไมคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องก็คือตรงนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เศษสามเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเด็กๆก็สามารถสรุปได้ว่า เจ็ดหมื่นสามร้อยสี่สิบเอ็ด หารหก จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เศษสาม นะคะ แล้วก็ตอบกันตามปกติเลยค่ะ ต่อไปไปข้อที่สองเลยค่ะ แต่คุณครูจะทำวิธีนี้ให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ คณิตศาสตร์เราจะเก่งได้ก็ต่อเมื่อเราฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ทำแค่ข้อสองข้อไม่เข้าใจแน่นอนค่ะ ต้องดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำไปพร้อมๆนะคะ แล้วก็ลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ อย่าลืมตัวตั้งตัวหารตัวตั้งอยู่ข้างในชิดเส้นไว้ก่อนนะคะ อย่างที่คุณครูบอก ชิดเส้นไว้ก่อนแบบนี้ อ่า ชิดเส้นไว้ก่อน ชิดเส้นไว้ก่อน อ่า ตัวหารอยู่ข้างนอก อ่า อันดับแรก สี่คูณอะไรแล้วได้ สี่ นะคะ สี่ หนึ่ง เป็น สี่ อ่า สี่ ลบ สี่ ลบ สี่ เหลือ ศูนย์ อ่า ถ้าเหลือ ศูนย์ เราไม่ต้องเขียนก็ได้ แสดงว่าเราสามารถคิดถัดไปเลยว่า สี่ คูณอะไรแล้วได้ หก ใกล้เคียงมากกว่ากันนะคะ ก็ สี่ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ สอง เป็น แปด แสดงว่า สี่ อ่า สี่ หนึ่ง เป็น สี่ อ่า ได้ตัวเลขแล้ว นำ หก มาลบ สี่ หก ลบ สี่ เหลือ สอง เขียน สอง ไว้ข้างๆแบบนี้จะได้รู้ อ่า แสดงว่าช่องต่อไปเราต้องหาแล้วว่า สี่ คูณอะไรใกล้เคียงกับ ยี่สิบห้า มากที่สุดคะ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด แสดงว่าถ้า สี่ หก เนี่ยมันเกินใช่ไหม สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ อ่ะ เออ ถ้าเกิด สี่ คูณ เจ็ด มันเกิน ต้องเป็น สี่ คูณ หก นะคะ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ อ่า ลบกัน ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบสี่ เหลือ หนึ่ง มาเขียนไว้ตรงนี้นะคะ เป็น หนึ่ง อ่า จากนั้นคิดต่อว่า สี่ คูณอะไรได้ สิบเจ็ด สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ ห้า ยี่สิบ เกินใช่ไหม สี่ สี่ สิบหก อ่ะ โอเค สี่ สี่ สิบหก สี่ สี่ สิบหก อ่า จากนั้นเอา สิบเจ็ด มาลบ สิบหก เหลือ หนึ่ง นะคะ เหลือ หนึ่ง นะ อ่า เขียน หนึ่ง ไว้ข้างๆแบบนี้ ไปคิดต่อ สี่ คูณอะไรได้ สิบ สี่ สอง เป็น แปด ใช่ไหมคะ ใกล้เคียงมากเลย สี่ สอง เป็น แปด นะคะ อ่า อ่า คือบางคนอาจจะคิดเอาเป็นในใจก็ได้ไง แปด แต่ว่าคุณครูเขียนให้ดูดีกว่า จะได้รู้เลยว่า สิบ เนี่ยมันลบ แปด อะ แล้วมันเท่ากับอะไร มันเท่ากับ สอง ใช่ไหม เออ ก็ไปเขียน สอง ไว้ตรงนี้เลย อ่า ต่อไปคิดต่อเลยค่ะว่า สี่ คูณอะไรได้ ยี่สิบสอง ใช่ไหม สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เกิน สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ แสดงว่าต้องเป็น สี่ ห้า ยี่สิบ นะคะ สี่ ห้า ยี่สิบ อ่า ตัวนี้เป็นไงคะ ยี่สิบสอง ลบ ยี่สิบ เหลือ เหลือ สอง ใช่ไหม อ่า ถ้าเหลือ สอง ปกติเราจะมีตัวเขียนใช่ไหม แสดงว่าข้อนี้ก็มีเศษเช่นเดียวกัน แสดงว่าเศษอะไรคะ เศษ สอง นั่นเองนี่คะ มีตัวเศษมานะคะ เศษ สอง นะคะ ตรวจคำตอบเหมือนเดิม คำตอบที่เราได้คือ หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน ใช่ไหม อ่ะ หนึ่งแสน สี่ร้อยยี่สิบห้า คูณ คูณกับตัวหารคือ สี่ อ่า แล้วก็เอาไป จะได้เท่ากับตัวตั้งในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเราใช้วิธีคูณดีกว่าเนาะ อ่า เด็กๆจะได้แบบรู้ จะได้รู้วิธีดูไปเรื่อยๆนะ วิธีการเวลาคุณครูคูณคูณยังไงนะคะ สี่ ห้า ยี่สิบ ทดสอง อ่า สี่ สอง เป็น แปด เป็น เก้า เป็น สิบ สี่ สี่ สิบหก สิบเจ็ด สี่ หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สี่ หนึ่ง เป็น สี่ หนึ่ง เป็น สี่ เป็น หก สี่ หนึ่ง เป็น สี่ โอเค นะคะ ได้แล้ว ได้ สี่แสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะคะ ทีนี้เอามาบวกสอง เอามาบวกสอง ปรากฏว่าทำไมคะ ได้คำตอบ สี่แสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสอง เป็นไงคะ ตรงไหม อุ้ย ตรงพอดีเลยค่ะ ถ้าตรงพอดีแบบนี้ สามารถสรุปได้เลยค่ะ ดังนั้น สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่น สี่แสน โอ้ย คุณครูง่วงปะเนี่ย สี่แสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสอง หาร สี่ ก็เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เศษ สอง นั่นเอง ต่อไปข้อที่สาม ดูก่อนนะคะ เจ็ดคูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียงแปดมากที่สุดนะคะ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ใช่ไหมอ่ะ เจ็ด หนึ่งเป็น เจ็ด ครูใช้สีม่วงเหมือนเดิมเด็กจะได้ไม่สับสนนะคะ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด แปด ลบเจ็ด เหลือ หนึ่ง คุณครูทำไมไม่ทำเลยเนี่ยสับสนเนาะ เอาไม่เป็นไรแยกสีจะได้รู้นะคะ ต่อไป เจ็ดคูณอะไรได้สิบเก้า ใกล้เคียง เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด มันเกินใช่ไหม อ่ะ ก็เจ็ด สอง พอ เจ็ด สอง สิบสี่ อ่า จากนั้นเอา สิบเก้า ลบ สิบสี่ เหลือ ห้า นะคะ เหลือ ห้า เขียน ห้า ไว้ข้างๆแบบนี้ อ่า จากนั้นคิดต่อว่า เจ็ด คูณอะไรได้ ห้าสิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก ใช่ไหม ก็ต้องเป็น เจ็ด เจ็ด อ่ะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า อ่า เอา ห้าสิบสอง มาลบ สี่สิบเก้า เหลือ สาม อ่ะ ก็เขียน สาม ไว้ข้างล่างแบบนี้ สาม อ่า คิดต่อ เจ็ด คูณอะไรได้ สามสิบสาม เจ็ด ห้า สามสิบห้า เกิน เจ็ด สี่ แล้วกัน ใช่ไหม อ่า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด อ่า ทีนี้ก็เอา สามสิบสาม มาลบ ยี่สิบแปด เหลือ ห้า นะคะ เหลือ ห้า อ่า คิดต่อ คิดว่าอะไร เจ็ด คูณอะไรแล้วได้ ห้าสิบเจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก อ่า แสดงว่า เจ็ด คูณ แปด ใกล้เคียงสุดนะคะ เจ็ด แปด ห้าสิบหก อ่า จากนั้น ห้าสิบเจ็ด ลบ ห้าสิบหก ก็เหลือ หนึ่ง เหลือ หนึ่ง นะคะ อ่า คิดต่อ เจ็ด คูณอะไรได้ สิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ ว้าว ข้อนี้จะเห็นแล้วทำไมคะ สิบสี่ ลบ สิบสี่ เหลือ ศูนย์ ใช่ไหม อ่า เหลือ ศูนย์ แสดงว่าข้อนี้ทำไมคะ ไม่มีเศษนะคะ ลงตัวพอดีเลยนะคะ อ่ะ วิธีการตรวจคำตอบในกรณีที่มันไม่มีเศษนะคะ ก็เอาคำตอบที่เราได้นะคะ มาคูณกับตัวหารเลยนะคะ คูณกับตัวหาร เจ็ด สอง สิบสี่ อ่ะ เขียนลงไปเลย สิบสี่ สี่ อ่า แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สาม สาม อ่า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง เจ็ด สอง สิบสี่ สิบเก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด อ่า เป็นไงคะ แปด เก้า สอง สาม เจ็ด สี่ ตรงกับตัวตั้งของเราไหม ถ้าตรงกับตัวตั้งแสดงว่าเราหาคำตอบได้ถูกต้องนะคะ ในกรณีที่เราอยู่บ้านเราใช้เครื่องคิดเลขลองตรวจดูก็ได้นะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในห้องสอบไง เออ ครูง่วงอีกแล้วนักเรียน ค่ะ ง่วงตลอดตลอด อ่ะ โอเค หาร เจ็ด เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ค่ะ โอเค ข้อสามไปแล้ว มาดู ต่อไปข้อที่สี่ใกล้แล้วนักเรียนครึ่งทางแล้วค่ะ ครึ่งทางแล้ว อันนี้สำหรับผู้เริ่มต้นเลยนะ อ่า แล้วเราก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่า หุย หารจนเป็นเซียนแล้วเนี่ย สามารถคิดในใจก็ได้ใช่ไหม อ่า ถ้ามองภาพไม่ออกคุณครูก็จะแนะนำแบบนี้ เดี๋ยวข้อสุดท้ายแล้วกันลองนึกในใจดูนะ เออ ลองนึกในใจดูสิว่าเราแบบ มาถึงขั้นที่แบบ เข้าใจหรือยังนะคะ หนึ่ง สอง เก้า หก สาม ศูนย์ อ่ะ อันดับแรก สองคูณอะไรได้หนึ่ง มีไหม สอง ใกล้เคียงก็คือ สองศูนย์ ใช่ไหม อ่ะ ถ้าเกิดมันไม่มีให้นักเรียนขยับไปอีกหลักเลยนะคะ เออ เราไม่ต้องเสียเวลาให้มันคูณศูนย์ เป็น สิบสอง เลยนะคะทีนี้ อ่ะ สองคูณอะไรได้ สิบสอง คะ จะเห็นว่า สองคูณหกคูณหก เป็น สิบสอง อ่า สิบสองคูณสิบสอง เอ้ย สิบสอง ลบสอง สิบสอง เหลือ ศูนย์ อ่ะ ไม่ต้องเติมก็ได้นะคะ ไม่ต้องเติม จริงๆอ่ะเติมศูนย์ตรงนี้ใช่ป่ะ อ่ะ แต่เราไม่ต้องเติมก็ได้นะคะ อ่า ต่อไปก็ สอง คูณกันได้ เก้า สอง สี่ เป็น แปด สอง ห้า เป็น สิบ แสดงว่า สอง สี่ เป็น แปด อ่ะ ต่อ เก้า ลบ แปด เหลือ หนึ่ง อ่ะ หนึ่ง จากนั้นไปคิด สอง คูณอะไรได้ สิบหก สอง แปด ใช่ไหม สอง แปด สิบหก อ่ะ ก็เป็น สิบหก ลบ สิบหก เหลือ ศูนย์ เขียนไหม เขียนไหมคะ ไม่เขียนก็ได้นะ ศูนย์ตรงนี้ก็ได้นะ อ่า ไม่เขียนก็ได้ อ่ะ สอง คูณอะไรได้ สาม สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง หนึ่ง เป็น สอง อ่า สาม ลบ สอง เหลือ หนึ่ง อ่า เหลือ หนึ่ง นะคะ เหลือ หนึ่ง มันเขียนตรงนี้นะ อ่ะ คิดต่อ สอง คูณอะไรได้ สิบ สอง ห้า เป็น สิบ ลงตัวไหมข้อนี้ ลงตัวไหมคะ เฮ้ย ลงตัวพอดีเลยค่ะ เป็นศูนย์นะ แสดงว่าข้อนี้ไม่มีเศษนะคะ ดังนั้นเรามาทดสอบกันนะคะ นำคำตอบของเราที่ได้นั้น อืม คำตอบของเรานั้นไปคูณกับตัวหาร อ่ะ คูณดูนะคะ สอง ห้า เป็น สิบ สอง หนึ่ง เป็น สอง บวกทดเป็น สาม สอง แปด สิบหก ทด หนึ่ง สอง สี่ เป็น แปด เป็น เก้า สอง หก สิบ สอง แบบนี้ อ่ะ เป็นไงคะ เหมือนไหมคะ เหมือนเด๊ะเลยนะคะ เหมือนเป๊ะเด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 ๊ะเลย โอ้ ทำไมนักเรียนหารเก่งจังเลยเนี่ย <laughs> นะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่า เวลาสรุปให้เอาโจทย์มานะคะ เออ เขาถามอะไรก็ตอบไปนั้นแหละ นะ หาร สอง เท่ากับคำตอบที่เราหารได้นะคะ อ่า หกหมื่นสี่พัน นะคะ ข้อห้าลอง ลองแบบ ทดในใจดูซิ พอนึกออกไหม นะคะ จะพอได้ไหม ลองทดสอบตัวเองดูนะคะ ทำไปพร้อมกับคุณครูนะคะ อ้าว คุณครูขีด ขีดเบี้ยว ทำไมไม่บอกครูเนี่ย อ่า อ่ะ หก เจ็ด เก้า อ่า ลองดูนะคะ สามอะไรได้สามคะ ในอันแรกเลยแบบนี้ สามอะไรได้สามคะ สาม หนึ่ง เป็นสาม เหลือศูนย์ค่ะ ต่อไป สามอะไรได้สามคะ สาม หนึ่ง เป็นสามค่ะ โอเค เหลือศูนย์ สามอะไรใกล้เคียงเจ็ดมากที่สุดคะ สาม สอง เป็นหกค่ะ เหลือหนึ่งใช่ไหม อ่า เหลือหนึ่ง คุณครูว่าเขียนไว้จะดีมากนะ อ่า ไม่ต้องเขียนข้างล่างแต่เขียนข้างบนก็ได้นะคะ จะได้ไม่สับสน สาม ห้า สิบ ห้า สิบหก ลบสิบห้า เหลือหนึ่ง อ่า สิบหก ลบสิบห้า เหลือหนึ่ง สาม ห้า สิบห้า เช่นเดียวกัน สิบเจ็ด ลบสิบห้า เหลือสอง สาม อะไรได้ยี่สิบเก้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ อ่า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ลบยี่สิบเจ็ด เหลือสอง แสดงว่าข้อนี้ตอบเศษสอง อ่า เห็นไหมคะ เป็นไงอ่ะ ทันคุณครูไหม อันนี้คือถ้าเกิดเราคล่องแล้วใช่ไหม เราก็จะรู้เลยว่ามันตอบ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 อะไรนะ อ่า ไปฝึกมาเยอะนะ อยากฝึกฝนตัวเอง อยาก อุ๊ย ทำไมคุณครูตอบได้เร็วจังเลย อยากเก่งเหมือนคุณครู ก็ต้องไปฝึกฝนนะคะ อ่า ข้อนี้อย่าลืมว่ามันมีตัวเศษ เราต้องเอามาบวกทีหลังนะคะ เศษสองนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม ห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ทดหนึ่ง สาม ห้า สิบห้า สิบหก ทดหนึ่ง สาม สอง เป็นหก เป็นเจ็ด สาม หนึ่ง เป็นสาม สาม หนึ่ง เป็นสาม อ่ะ บวกกับสอง เป็นอะไรเอ่ย สาม สาม เจ็ด หก เจ็ด บวกกับสองก็เป็น โอเค ตรงเลย เยี่ยมมาก แสดงว่าเรานั้น เอ่อ ฝีมือในการหารของเรานั้นไม่ธรรมดาเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอสรุปเลยแล้วกันนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งหารสั้นครั้งแรกนะคะ คุณครูแนะนำว่าหลังจากที่เราเอาหกเนี่ยไป หกคูณหนึ่งแล้วเนี่ย หกคูณตัวที่เรามาเติมนะ หกคูณหนึ่งเป็นหกเนี่ย เขียนกำกับไว้เลยอะ หกคูณหนึ่งอะได้หกใช่ไหม จากนั้นก็เอาตัวข้างบนน่ะมาลบตัวข้างล่าง ลบได้เท่าไหร่ ลบไปแล้วก็ไปขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นการทดไว้อะ เออ จากนั้นก็หกอะไรได้สิบล่ะ หก หนึ่งเป็นหกนะ อ่า จากนั้นก็เอาสิบมาลบหก ลบกันได้ ลบกันเหลือสี่ก็เอามาเขียนไว้หลักถัดไปแบบนี้ สำหรับคนเริ่มต้นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเริ่ม เริ่มคล่องขึ้นมานิดนึงแล้ว เริ่มคล่องขึ้นมานิดนึงนะคะ เราอาจจะไม่ได้เขียนกำกับไว้แบบนี้ แต่มันก็ต้องมีการคิดในใจ ถ้าเราไม่ลืมใช่ไหม เออ มีการทดในใจ แต่การที่เราเขียนเลขกำกับไว้แบบนี้ มันจะช่วยให้เรารู้ว่า เอ้ย เราต้องคิดแล้วว่าหลักถัดไปอ่ะ สามคูณอะไรได้สิบหก อย่างนี้ไง เออ มันก็จะแบบดีขึ้น แต่คุณครูคิดว่าสำหรับเด็กๆนะคะ แบบนี้ก็จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยไม่ลืมนะ แล้วก็จำง่าย แล้วมันก็เป็นการหารสั้นจริงๆอ่ะ เออ ประหยัดพื้นที่ได้เยอะเลยนะคะ และนี่ก็คือการหารสั้นนะคะ สำหรับเด็กๆชั้นประถมชั้นเริ่มต้นของเรานะคะ ก็สามารถลองศึกษา ถ้ายังไม่เข้าใจฟังคุณครูวนไปอย่างนั้นนะคะ ฟังไปฟังไป หรือว่าฝึกทำแบบฝึกหัดไปด้วยเนี่ย ก็จะดีมากๆนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ บ๊ายบาย